สวัสดีกันยามบ่ายนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูบ้านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านสองหลังนี้ก็จะมีเนื้อที่ติดกันนะคะ เราก็เลยพาทุกคนมาดูทั้งสองหลังในเวลาเดียวกันเลยค่ะ อีกทั้งวันนี้นะคะ บ้าน 111 ตารางวา เรามีการปรับปรุงเพิ่มเติมค่ะ มีการเอาดินเพิ่มให้นะคะ ก็เลยมีโอกาสให้ ได้พาทุกคนไปดูบ้านไปด้วยกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูหลังแรกก่อนเนาะ ก็จะไปที่ 111 ตารางวาก่อนนะคะ ตอนนี้ 111 ตารางวาก็มีดินอยู่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเอาดินมาลง2เที่ยวนะคะ เพื่อจะเสริมด้านหลัง นะคะ มีเป็นผู้รับเหมา ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูพื้นที่กันนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างตอนนี้ก็เอาหญ้าออกหมดแล้ว นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการเสริมดินเพิ่มให้นะคะ เพราะว่าพอหมดหน้าฝนไปใช่ไหมคะ ดินก็จะแน่นขึ้นนะคะ พอแน่นขึ้นอ่ะ มันก็จะเริ่มเป็นระดับที่อีกแบบหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เห็นตรงไหนที่มันไม่สม่ำเสมอค่ะ เราก็เอาดินมาลงเพิ่มให้นะคะ หลังนี้คือ 111 ตารางวาค่ะ ส่วนนี้คือส่วนพื้นที่ที่เหลือ นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือเป็น พื้นที่ตัวบ้านนะคะ โอเค จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อที่เหลือเยอะมากเลยค่ะ 111 ตารางวา ราคา 2,590,000 นะคะ ส่วนนี้ก็เสริมดินค่ะ ตรงไหนที่มันไม่สม่ำเสมอตรงข้างรั้วแบบนี้ค่ะ ก็เสริมดินเข้าไปนะคะ เนี่ย อันนี้ก็กำลังทำอยู่ ก็คือเป็นผู้รับเหมามาทำให้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวบ้าน เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆบ้านกันนะคะ นี่คือเป็นพื้นที่ข้างๆค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะขายเป็นตัวบ้านเปล่าๆนะคะ อาจจะมีตัว จะมีแถมให้เป็นแอร์1ตัวค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เหลือ เยอะๆเลยค่ะ พื้นที่ว่างด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ อยู่นอกโครงการค่ะ ด้านหลังรั้ว แล้วก็พื้นที่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพื้นที่ของเทศบาลนะคะ อีกหน่อยถ้ามีการจัดทำสวนสุขภาพตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวถนนก็จะมีการ ทำให้แข็งแรงถาวรมากกว่านี้นะคะ ส่วนนี้คือตัวบ้านด้านหลัง ส่วนนี้คือส่วนซักล้างที่ออกมาจากครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในบ้านเนาะ อันนี้ก็ดูนอกบ้านไปก่อน ค่ะ นี่เลยนะคะ นี้อยู่มุมหนึ่งของบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือตัวบ้านด้านนอกจะแบบนี้แล้วก็มีพื้นที่เหลือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่จอดรถ คือขับตรงเข้ามาก็จะเป็นที่จอดรถเลยค่ะในภายในบ้านนะจอดรถได้2คัน3คันสบายๆเลยค่ะหรือจะ 4-5 คันก็ได้นะคะเพราะว่า สามารถที่จะนู่นแหละค่ะ ตรงไปก็เป็นที่จอดรถได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เหลือเยอะมากนะคะ เนาะแล้วก็เนี่ย ผมก็กำลังจะขนทรายเข้าไปภายในเดี๋ยวเราจะพาไปดู ภายในตัวบ้านกันนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่เลยก็จะเป็นตัวบ้านภายในแป๊บนึงนะคะ นี่ พอเข้าไปในตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พื้นที่กว้างๆเลยค่ะ นี่คือภายในนะคะนี่ห้องโถงค่ะ แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้อง3ห้องนะคะ3ห้องนอนเนาะก็จะเป็นห้องแรกห้องที่2แล้วก็ห้องที่3นะคะตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ส่วนที่เป็นส่วนห้องครัวจะเป็นแบบนี้ มีซิงค์ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกสู่หลังบ้านแบบนี้นะคะ สำหรับตรงนี้เนาะก็ เนี่ยค่ะก็จะเปิดออกมาแบบนี้ นี่สวยงามนะคะหลังนี้เนื้อที่กว้างๆเลยค่ะ คุ้มค่ากับพื้นที่ที่เหลือนะคะนี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเนี่ยค่ะเหมาะสำหรับท่านไหนที่แบบ เป็นครอบครัวขนาดกลางนะคะแล้วก็ต้องการพื้นที่ทำกิจกรรม ต้องการพื้นที่ต่อเติมเพิ่มเติมได้นะคะอาจจะทำห้องเพิ่มได้อีก2ห้องได้นะคะนอกตัวบ้านเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนหลักก่อนเนาะ ห้องนอนหลักก็จะเป็นห้องที่ใหญ่มากนะคะ นี่เลยห้องนอน นะคะ กว้างมากค่ะหน้าต่าง แบบนี้แล้วก็ ห้องนอนหลักก็จะมีเป็นห้องน้ำภายในแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ห้องน้ำห้องกว้างสวยๆแบบนี้เลยค่ะห้องน้ำนี่เลยนะคะหลังนี้111ตารางวานะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำ ส่วนนี้คือส่วนห้องนอนหลักนะคะ มีตรงหน้าต่างค่ะสามารถมองออกไปที่หน้าบ้านได้นะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน จ้ะค่ะ แบบนี้ ค่ะหลังนี้อยู่หมู่บ้านชื่นสุขตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางนะคะหมู่บ้านนี้ก็อยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลสำนักท้อนค่ะ แล้วก็ตรงนี้เปิดออกมาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องนอนรองอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ห้องนอนรองก็จะมีหน้าต่างเปิดออกไปหลังบ้านแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องนอนรองก็จะมี ห้องน้ำในตัวแบบนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะห้องน้ำก็สไตล์เดียวกันค่ะขนาดเท่ากันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ห้องน้ำ เดี๋ยวห้องน้ำก็จะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแถมนะคะ แล้วก็เรามีแอร์หลังนี้เรามีแอร์ให้1ตัว ฟรีค่าโอนค่ะ 2,590,000 นะคะสำหรับ111ตารางวา ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะห้องนอนเล็กก็ แบบนี้ค่ะห้องนอนเล็ก ไม่ได้มีห้องน้ำอยู่ภายในค่ะห้องนอนเล็กก็จะมี หน้าต่างเปิดออกไปด้านหลังบ้านเท่านั้นเองสามารถปรับเป็นห้องพระได้นะคะตรงนี้ หรือเป็นห้องรับรองแขกได้เลยค่ะนี่คือห้องนอนเล็ก แล้วก็ จากห้องนอนเล็กก็เนี่ย ไปฝั่งนี้ก็จะไปห้องครัว ฝั่งนี้ก็จะไปหน้าบ้านนะคะนี่ก็เป็นห้องโถงออกสู่หน้าบ้านค่ะ สำหรับหลังนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สบายๆเลยค่ะเนื้อที่เหลือเยอะค่ะวันนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาดินสองดินที่อยู่กองอยู่หน้าบ้านตรงนี้นะคะก็จะถูกเสริมไว้ส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นนะคะพื้นที่ตรงนี้ก็ สามารถจะทำได้ทั้งสวนผักผลไม้ แล้วก็สระว่ายน้ำหรือไม่ก็ต่อเติมอีกหลังหนึ่งได้เลยนะคะดูพื้นที่ที่เหลือ กว้างมากค่ะหลังนี้ก็คือคุ้มค่าตรงพื้นที่ ที่กว้างนะคะ111ตารางวา3ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะ แล้วก็รั้วรอบๆเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลังนะคะ60ตารางวาเนี่ยค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ60ตารางวา2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะก็คุ้มค่าเหมือนกันเพราะว่าเป็นบ้านที่พร้อมอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เรามีของแถมให้เยอะเลย นะคะรั้วติดกันเลยนะคะสำหรับหลังเล็ก60ตารางวา นะคะบ้านหลังนี้60ตารางวาก็เลขที่นี้เลยค่ะ 48/119 นะคะท่านไหนที่เข้ามาก็สามารถดูสองหลังได้พร้อมกันเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปค่ะ นี่คือเป็นส่วนหน้าบ้านนะคะก็เป็นที่จอดรถก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็ไปที่หน้าบ้านแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างหน้าบ้านนะคะ สามารถทำกิจกรรมพร้อมกันได้กับครอบครัวนะคะ ทำปิกนิกทำปิ้งย่างยามเย็นแล้วก็นี่เป็นพื้นที่ด้านข้าง นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ยติดกับบ้านหลังใหญ่เป็นแบบนี้ นะคะ ส่วนหลังนี้นะคะพอเข้ามาในตัวบ้านนะคะก็เนี่ยค่ะห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลย ห้องโถงตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะกั้นห้องเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะสวยๆ2ห้องนอนอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้เลยนะคะ หลังนี้60ตารางวาค่ะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดู ภายในนะคะ ห้องนอนห้องแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ค่ะ ห้องนอนห้องแรก สามารถที่จะมองออกไปที่หน้าบ้านได้แบบนี้นะคะนี่ห้องนอนห้องแรกก็จะมีหน้าต่างสองฝั่ง เปิดออกไปหน้าบ้านแล้วก็เนี่ยค่ะออกไปที่ด้านข้างแบบนี้นะคะ สำหรับหลังนี้ สวยๆเลยค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นห้องนอนห้องแรกเนาะเดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่สองซึ่งถือเป็นห้องนอนหลักนะคะ ถือเป็นห้องนอนหลักก็คือจะเป็นตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่ภายในค่ะ นี่เป็นห้องนอนหลัก ขนาดใกล้เคียงกับห้องนอนเมื่อกี้เลยค่ะแต่ว่านี้ก็คือจะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำเดี๋ยวก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะแล้วก็หลังนี้ก็แถมแอร์ให้1ตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หลังนี้ราคาพิเศษค่ะ2ห้องนอน2ห้องน้ำตรงนี้คือ 2,200,000 บาทนะคะ เป็นบ้านสำหรับครอบครัวใหม่นะคะ2ห้องนอน2ห้องน้ำถ้าเกิดมีผู้ปกครองหรือมีญาติพี่น้องมาก็สามารถกั้นห้องตรงนี้เพิ่มได้อีกหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นครัวแบบนี้เลยค่ะ สำหรับ พื้นที่ทำอาหารพื้นที่ทำครัวนะคะมีซิงค์มีหน้าต่างเปิดให้แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำที่สามารถใช้ร่วมกันค่ะเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวอันนี้ก็จะมีเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่หลังบ้านมองไปนอกบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ก็สามารถเปิดออกไปที่ด้านข้างบ้านได้นะคะ นี่เลย นะคะ นี่คือด้านข้างแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เทพื้นยกสูงขึ้นมานะคะเพื่อเป็นพื้นที่ซักล้างเนาะ นะคะแล้วก็สบายๆเลยนี่คือด้านข้างหลังนี้ค่ะเราจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น หลังบ้านที่ เนี่ยค่ะหลังบ้านที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้าน111ตารางวาค่ะนี่เลย นะคะ แล้วก็นี้หลังบ้านของ60ตารางวาจะเป็นแบบนี้ค่ะหลังนี้เราเทคอนกรีตเกือบรอบบ้านเลยนะคะเพื่อป้องกันวัชพืชแล้วก็ป้องกันสัตว์เลื้อยคลานนะคะหลังนี้ก็จะมีปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี้เป็นสวนข้างบ้านนะคะ หลังนี้กระทัดรัดค่ะ60ตารางวา3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ ค่อนข้างกระทัดรัดแล้วก็สะดวกค่ะเป็นขนาดกำลังดีนะคะ แล้วก็นี้เป็นหน้าบ้านไปแบบนี้ นะคะ นี่เลย พื้นที่จอดรถหน้าบ้านก็สามารถจอดได้เลยนะคะเพราะว่าเข้ามาตรงนี้ก็เท่ากับว่ามีแค่2หลังเองนะคะก็มีหลังนี้แล้วก็หลัง111ตารางวาค่ะ นี่เลยเป็นพื้นที่โดยรอบนะคะจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนึงนะคะนี่ยืนอยู่หัวมุมนะคะก็ มองออกไปด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับ60 ตารางวานะคะ จอดรถด้านในแบบนี้เนาะ นี่แหละค่ะคือความสวยงามของบ้านสองหลังนี้นะคะ เราพามาดูเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะ สามารถสมมุติว่าจะเข้ามาดูเองนะคะ ก็หมู่บ้านชื่นสุขนะคะ สมมุติจะเข้ามาดูก็อยู่ที่หมู่บ้านชื่นสุขนะคะ หมู่บ้านชื่นสุขตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลตำบลสำนักท้อน เป็นสำนักงานเทศบาลนะคะ เพราะว่าสำนักท้อนมี2สำนักงาน สำนักงานแรกคือสำนักงานอบตส่วนอีกอันหนึงก็คือเป็นเทศบาลค่ะของเราเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลสำนักท้อน ซึ่ง เป็นถนนหน้า วัดสมบูรณ์นะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาจากถนน 3376 ซึ่งปากซอยค่ะ ก็จะมีทั้งร้าน CJ ร้านเซเว่นแล้วก็มีตลาดนัดด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นทำเลที่สะดวก จากหน้าถนนหลักเข้ามาก็ประมาณ 2 นาทีก็จะเจอสำนักงานเทศบาลอยู่ขวามือนะคะ ซอยเข้าหมู่บ้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ มีป้ายหมู่บ้านอยู่ตรงหน้าปากซอยหรือถ้าเกิดจะมองป้ายซอยก็คือเป็นเทศบาล 25 ค่ะ เลี้ยวเข้ามาแค่ประมาณ 100 เมตร ก็จะเห็นป้ายหมู่บ้านอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ขับเข้ามาค่ะ นับซอยขวามือนะคะ เป็นซอยที่ 4 ค่ะ ก็จะมาเจอบ้านสองหลังนี้ สามารถเข้ามาดูทำเล สามารถเข้ามาดูบรรยากาศโดยรอบของหมู่บ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็น สามารถเข้ามาได้หมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ตรงนี้เราจะไม่มีค่าส่วนกลางแล้วนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ขึ้นตรงกับเทศบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ จึงไม่มีค่าส่วนกลาง กวนใจรายเดือนนะคะ ก็ผ่อนตรงกับธนาคารได้เลย หรือจะจ่ายเงินสดก็ยินดีนะคะสำหรับสองหลังนี้ 50 60 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำราคาอยู่ที่2,200,000 บาทค่ะ เป็นราคาพร้อมโอนนะคะ แล้วก็111 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำราคาอยู่ที่2,590,000 บาทค่ะสองหลังติดกันรั้วติดกันค่ะ สามารถเลือกได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับ งบประมาณด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ้านสองหลังนี้นะคะ สนใจหลังไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ